Freedom, health, and hope. Make life better.
คุณศิรินทร์ คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท MBA การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
ตัวต่อไปคือพาราเวนะคะ มีท่านใดเคยล้าง เชื้อพาราสิตหรือเชื้อพยาธิให้กับตัวเองไหมคะ มีไหมคะทุกท่านที่บ้านมีพรมกันไหมคะ ที่บ้านมีฝุ่นไหมคะ ที่นอนนอนที่นอนกันไหมคะเคยเคาะที่นอนไหมคะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกท่านเห็นฝุ่นลอยขึ้นมาเนี่ยแล้วมันจะมีเชื้อกลุ่มหนึ่งนะคะมันชอบกินฝุ่นเป็นอาหารนะคะเราเรียกว่าไรฝุ่นนะคะไอตัวเนี้ยน่ากลัวเพราะไอตัวของไรฝุ่นยังไม่เท่าไหร่นะคะมันจะมีเชื้อเล็กกว่านั้นที่เกาะอยู่กับไรของฝุ่นอีกทีหนึ่งแล้วพวกนี้เนี่ยสามารถเวลาที่เราเดินเท้าเปล่าหรือว่าเรานอนสัมผัสเขาเขาสามารถซึมผ่านรูขุมขนเราเข้าไปได้ทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกท่านเคยไหมคะนั่งนั่งอยู่แล้วคันจิ๊บขึ้นมา หาอะไรไม่เจอเลยยุงก็ไม่มีเคยเป็นไหมคะ เคยนั่นแหละค่ะโดนไปหนึ่งตัว นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเชื้อพาราสิตในหนังสือที่ออนบอกเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยคือแบบมีหลายประเภทมากมีทั้งมีเขี้ยวมีฟันจิกลงไปนะคะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าที่เรากลัวมากคือเชื้อพวกนี้เป็นเชื้อที่ไม่เหมือนกับแบคทีเรียไม่เหมือนกับไวรัสไม่เหมือนกับพวกอะฮิวาหรืออะมีบานะคะมันยังไม่มียาที่รักษากับเขาโดยตรงยาฆ่าพยาธิที่ท่านเห็นในท้องตลาดมันจะฆ่าได้เฉพาะตัวใหญ่ แต่ไอเชื้อตัวเล็กพวกไรฝุ่นเนี่ยฆ่าไม่ได้เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเป็นเหมือนกับอาการเหมือนเป็นภูมิแพ้ แต่เราให้ตัวแก้แพ้เท่าไหร่ก็ไม่หายนะคะแสดงว่ามันไม่ได้มาจากภูมิมันมาจากตัวกระตุ้นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเราก็จะล้างเขาเรียกว่าล้างพาราสิตออกไปคือที่เรากลัวคือถ้ามันไปอยู่ในเล็กๆๆๆอาจจะเข้ามาที่ตาเราที่สมองเราเราไม่รู้ว่ามันจะไปลอยมาเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้น1ปีเนี่ยควรจะล้างเชื้อพาราสิต1ครั้ง concept ของพาราเวคือนะคะ จะไม่ให้เชื้อมันตายในร่างกายเรา เราจะทำให้เลือดของเราเนี่ยเชื้อไม่ชอบอยู่แล้วมันก็จะลวงหาจากรูเล็กๆของมันนะคะหารูใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นออกจากเลือดออกจากอะไรของเราออกจากเนื้อของเราเสร็จแล้วสุดท้ายอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดที่มันจะหาที่ออกไปได้ก็คือลำไส้เพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนที่เราทานพาราเวใช่ไหมคะให้ทานเนเจอร์ทีด้วยนะคะอย่างน้อยเนี่ยวันเว้นวันหรืออาจจะติดกันสักอาทิตย์แรกได้แล้วก็ให้ทานไฟเบอร์เพิ่มด้วยเวลาที่เขาโผล่หัวออกมาที่ผนังของลำไส้เราแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีใยอาหารมันจะได้ขวาดฟึบทิ้งไปเลยนะคะจะได้ผลได้ดีขึ้นแล้วก็ทานน้ำกับผักผลไม้ให้เยอะๆนะคะ
Freedom, health, and hope.